เย้ กลับมาสู่ในช่วงที่ 2 ของรายการ
KPN LIVE สดแสบซีติดขอบจอครับผม
สดแสบซีดติดขอบจอครับก็อย่างที่เกริ่นกันไปในช่วงที่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราจะมีแบบเหมือนบรรยากาศโชว์ที่แบบเด็ดๆของฝ่ายสีน้ำเงินมาให้ดูกันนะครับ
ครับ อือฮึ ถูกต้องในการถือว่า
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูเลยไหม
ไปดูเลยดีกว่าไม่อยากพูดแล้วไปดูเลย
นะ ไปดูเลยครับจะเป็นไงกันบ้าง นี่คือเราพูดแล้วจะ ผู้ชมได้ยินด้วยนะ
ได้ยินครับได้ยิน
โอเค
ครับ
จะได้ไม่หลุดแบบคำอะไรไป
เราต้องเมาส์กันแบบอยู่ในหน้าจอนิดนึง
ได้เลยนี่ก็เป็น
เป็นวีคแรกของน้องลูกเกดนะครับผม
ใช่ลูกเกด
เซ็กซี่มากๆอันนี้ข้ามไปที่ของน้อง
อาร์
อาร์ม
มขอขาข้างหลัง
เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่ร้องยากมากผมนั่งลุ้นแบบน้องเขาแบบร้องถึงไหมแต่สุดท้ายเขาก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะเก่งมาก
แต่ก็ ทำได้ดีเหมือนกันใช่
คุณชายคุณชาย
นี่เขาขายความหล่อนะตั้งแต่แรกแล้วนะ
ครับผมแบบว่าคอนเซ็ปต์พระเอกอย่างเดียวครับแบบว่ากินใจสาว
ใช่ คือไม่จริงๆโด่งไม่ต้องทำอะไรอ่ะไม่ต้องร้องเพลงไม่ต้อ
ๆเขาแค่เดินออกมาผู้หญิงก็กรี๊ดแล้วครับใช่
งพูดไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นใช่ไม่ต้องเต้นเลย นี่คนนี้คันนี้นี่คือเก่งจริงน่าเสียดายมากนะครับสำหรับน้องพลอย
นี่ น้องพลอย จิ๋วแต่แจ๋วจิ๋วแต่แจ๋ว
แล้วก็ตอนวีคแรกๆนี่โหกระแสแรงหน่อย
ครับผม
ว่าน้องเขาร้ายจริงหรือเปล่า
ใช่แต่สุดท้ายพออะไรอะไรผ่านไปนะคนก็รู้ว่าจริงๆน้องเขาก็แบบหน้าเด็กๆอยู่เขาก็ใสๆกันไปไม่ได้มีอะไรมากมาย
ใช่
เอาที่ข้ามมาอีกวิ่งแล้วนี่นะ อ๋อแม่ยกแดนเซอร์
เฮ้ยตรงวีคนี้ชุดอาร์มแน่นมาก
<laughs> ดูสิครับจะปรีอยู่แล้วครับเนี่ย
สังเกตอะ ดูดีๆเต่าเปียกด้วย
เออเฮ้ยเข้าใจสังเกตนะ ดูอย่างอื่นไม่ได้เลย นี่ดูน้องพลอยเต้นดีกว่า
นี่ อันนี้แบบ
ร้องเพลงก็แบบว่าไม่ธรรมดาครับเต้นก็แบบว่าเต็มมาก
คือเป็นคนที่แบบเหมือนฝึกมาหลายปีมากอะเหมือนเป็นศิลปินฝึกหัดมานานมากเพราะว่าเต้นเสียงไม่ตกเลย
อือฮึ ใช่ ครับผมเขาเครื่องเลยแหละ
นะไม่มีสั่นเลย
อ่าฮะ
แต่น้องเขาเหมือนประสบการณ์เยอะเหมือนแบบเรียนมาตั้งแต่เด็ก
ครับผมเยี่ยมมาก
เออ
งั้นดูเวทีของเรานะครับอันนี้ก็อลังการแล้วแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ยิ่งกว่านี้แน่นอน
เออ จริงเหรอ
แน่นอนเพิร์ด
คือได้ข่าวว่ามีแบบสร้างเพิ่มด้วย
แน่นอนครับมีตกแต่งมีเพิ่มมีอะไรอีกมากมาย
โอ้โห นี่
ผมชอบโชว์นี้ครับ
ทำไมชอบครับชอบชุด
ผมชอบขนนกข้างหลังครับ
ไม่ชอบข้างหน้า
จริงๆก็ชอบข้างหน้า
อ๋อ เออ
น้องโด่งเป็นลูกชายกบจบชั้นม
อ่า
เออ
.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่
เราใจไม่ยง
คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งโด่งเข้ามาเรียนมหาลัย
อืม
มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัย
เพลงนี้นี่ โด่งโด่งบอกถนัด
โด่งหล่อโด่งเลิศ
ขนาด
มันไม่ต้องร้องเป็นเมโลดี้เท่าไหร่
โด่งเด่น เขามันหล่อตัวมันไรก็เด่น
ใช่แต่ว่า
อ่ะ
ก็เลย
แรปไปเรื่อยๆแรปไปเรื่อยๆ
ให้เรียนมหา
เออ
โด่งทำได้
ลัย เนี่ยเพื่อนๆที่คณะปลื้มเราสุดๆเลยนะครับ
เออ อื ม ก็ถือว่า
และคนไม่น่าสงสารคนหนึ่งที่เธอไม่เคย
นี่อันนี้เป็นแบบ อันนี้ให้แสดงให้เห็นเลยว่า
ครับ
สีน้ำเงินฉันไม่ได้เต้นอะไรได้ขายหน้าตาอย่างเดียว
อ่าฮะสามารถร้องเพลงได้ด้วยใช่แล้ว
ฉันก็ร้องเพลงเป็นนะเออ แล้วร้องดีมาก
ดีมากครับวีคนี้
อืม
มีแบบว่าฝนตกปล่อยๆด้วยนะครับถ้าสังเกตดี
เออ ใช่คือเครื่องบินบินผ่านพอดีฝนเทียมใช่
ๆใช่ครับพอดีเป็นโครงการของนายกไม่ใช่
อะไร อืมขนลุกเลย
ห้องน้ำครับ
ใช่ใช่ไม่ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเพื่อนไปห้องน้ำ
น้องเขาร้องแบบสุดยอดจริงๆ
ใช่น้องเราดีมาก
อืม แล้วเหมือนน้องพลอยบอกว่าตอนนั้นแบบ บอกว่าไม่คิดว่ามันจะตกหนักขนาดไหนนะตอนซ้อมนี่ตก
น้องพลอยบอกว่าหนูหนาวหนูหนาว
นิดเดียว เออตอนจริงนี่โห
หากตะวัน
อ่าวีคนี้ถือเป็นวีคที่กินใจอีกวีคหนึ่งสำหรับของน้องลูกเกดเลยนะครับ
อืม อันนี้ ใช่ แล้วเป็นวีที่ลูกเกดรู้สึกภูมิใจมากที่สุดด้วยในการประกวดครั้งนี้เพราะว่าได้ร้องเพลงของคุณพ่อ
ใช่แล้วถือเขาบอกว่าเหมือนแบบเป็นความฝันของเขาแบบ ตั้งแต่ที่เข้ามาประกวดแล้วเขารู้สึกเขาอยากทำสิ่งนี้มาก
ใช่ อืม
วันที่ไปสัมภาษณ์ตอนที่เขาตกรอบเขาบอกว่า
อืม
เขาพอใจแล้วเขา happy แล้วเพราะว่าเขาได้ทำสิ่งที่เขาฝันเอาไว้แล้วเขาได้ร้องเพลงของคุณพ่อของเขา
เออ ใช่
ให้ทุกคนได้ฟังแล้วถือแบบว่า
ก็ถือว่าโหสุดยอดจริงๆ
กินใจมากครับ
แล้วทำออกมาได้ดีด้วย
ตะวัน
อืม
ปรบมือปรบมือ นี่คุณแม่
เนี่ย
เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึง
โอ
เออ
้
คนทางนี
ชุดน้องเขาหนาวมากจริงๆแบบว่ายาวมาก
อยากได้ยินทุกเรื่อง
คือ ของพวกเรานี่นอกจากเวทีนอกจากอะไรแล้วชุดก็ยังมาเต็มด้วยนะ
อ่าฮะ แน่นอนที่สุดครับ
เวทีนี่คือข้างหลังนี่คืออะไรอ่ะไม่ใช่ขนนกใช่ไหม
นี่ครับไปเปอร์ชูดใช่ป่ะเขาเรียกไปเปอร์ชูดป่ะ
ที่กระจายกระจายอ๋อ อืม โด่งก็ถือว่าพัฒนานะ
ครับผมก็ค่อยๆแบบว่าเก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆจากคำคอมเมนต์จากคณะกรรมการต่างๆนานาแล้วเขาก็สามารถค่อยๆอ่าฮะ
อืมเพราะตอนแรกๆนี่โห เรียกง่ายๆว่าโดนด่ายับเลยดีกว่า <laughs> ใช่แต่นี่เนี่ยโหร้องดีขึ้นเยอะมาก
ครับผม ครับ
เธอยังมีฉัน
จริง
อยู่ทั้งคน
ๆนี่
โอ้โหหล่อหล่อจริงๆหล่อ
นี่ตอนนั้นมีเซอร์ไพรส์นิดนึง่ใช่
อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ใช ขวัญแอบมองเอ้ยเสียงมาจากไหนนะของเราแล้วไม่ใช่เหรอ
โด่ง โด่ง
เออไม่ใช่ของเออโดมพูดผิดพูดผิด
โด่งโด่งบอกอ่ะตอนซ้อมไม่มีไม่เหรอ
เออแต่เราไม่มีไม่ใช่เหรอ
อืมลูกปลา
เขาเป็นคู่จิ้นกัน
อือหือ
กรรมการวิ่งยืนขึ้นมาตบมือเลยนะครับ
กรรมการยืนใครว่ามองไม่เห็นเลยเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ โอ้โหเห็น
อ๋อตัวขนาดนี้เห็นอยู่แล้ว
ขนาดนี้เห็นแน่นอนครับผม
อ๋อโอเค
ยังอยาก ได้ยินทุกเรื่อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องลูกปลาขึ้นเวทีด้วยผมไปเห็นมาแล้ว
เออ นอกจากรุ่นพี่นอกจากกรรมการ commentator แล้วยังมี
อ่าฮะ
ทั้ง8คนที่เหลือที่ตกรอบไปด้วย
ใช่ทั้ง8 คนที่ตกรอบไปแล้วจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับปีนี้นะฮะ
ใช่ ต้องรอติดตามกันดู
ฟินมาก
ลูกปลานี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ
ๆครับผม
กับเรื่องน้ำหนัก
ไม่ใช่เรื่องเสียงร้อง
ไม่ใช่
เพิร์ด ร้ายมาก โอ้โหอยากกินหัวขวัญไอ้โดม
อืม
สู่กันฟัง
อื
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อ
ม
โอ้โห
นเขาเรียกว่าโกรธไหล
เออแต่วีนี้เป็นวีที่แบบ มีสีสันมากเพราะว่าได้รับโหแขกรับเชิญมาจากหลายๆที่เลยไม่ว่าจะเป็นฝั่ง
ใช่ครับ ถูกต้อง
AF หรือฝั่ง The Star นะครับ
ใช่แล้วครับแบบว่าเป็นเวที
สุดยอดมาก
KPN Award นะครับเป็นเวทีเดียวที่สามารถรวบรวมทั้ง 3ค่าย3รายการประกวดของระดับแนวหน้าประเทศไทยมารวมกันอยู่ในเวทีเดียว
ใช่ เออ อือฮึ ใช่ นี่ ปกติลูกเกดเขาบอกเขาไม่ค่อยเขาเต้นไม่เป็นนะ
เขาบอกเขาเต้นไม่ค่อยเก่งเขาบอกงั้น
เออ แต่ดูแต่โชว์นี้แล้วแบบโกหกโกหกแน่นอนโกหกแน่นอน
นะเราไม่รู้อ่ะใช่จริงๆ
เออเต้นแบบเต็มที่มาก
เขาบอกว่าพี่เฟืองสอนเขาด้วยเขาบอกว่าพี่เฟืองแบบว่าคอยแนะนำเขา
อือฮึ แต่เขาเหมือนฝาแฝดกันเลย
ใช่ครับหน้าเหมือนมาก
ใช่ อืม อันนี้เป็นเพลงของรุ่นพี่ KPN เราด้วย
ใช่เพลงของ BKPN
ใช่
Shake your heart to kiss me baby
First Impression
แหม่มครับเจ๊แหม่มครับ
นี่
นี่เพลงนี้
ผมมีเรื่อง
อันนี้
ผมให้ถือว่าเป็นโชว์ที่ดีที่สุดของ
อยากจะถามเจ๊แหม่มครับ แล้ว
ของโด
โด่งเลยนะ
สมมุตินะครับสมมุติผมขึ้นผิดคีย์
ใช่เพราะว่า แบบทำออกมาได้แบบธรรมชาติมาก
ใช่มันธรรมชาติมันเป็นตัวเขาคือแบบ
ร้องไปแล้วแอบลืมเนื้อดำน้ำแบบไม่น่าเชื่อเรื่องเป็นมายังกับ
แล้วเนื้อเปลี่ยนแบบ
ใช่คือทุกอย่าง
เออแบบเป็นความจริงอ่ะ
อาจจะผิดไปบ้างแต่ผมมันจริงใจวันนี้ผมแค่สงสัยว่าเจ๊แหม่ม
มันออกมาแบบว่าน่ารักแล้วก็แบบสามารถเรียกคะแนนกรรมการได้จริง
ใช
จะว่าไหมค่รับเจ๊แหม่มจะว่าไหมครับร้อง
ๆดูสิ
เออเจ๊แหม่มชอบเจ๊แหม่มชอบเลย
ไปแล้วแอบลืมเนื้อแล้วเจ๊แหม่มจะว่าไหมครับ
เจ๊แหม่มบอกโหแค่โดดมาก็เจ๊แหม่ม
จะเบื่อไหมครับเจ๊แหม่ม
เจ๊แม่
ก็โอเคแล้วจ้า
จะเบื่อไหมครับ
ยิ้มตาหายเลย
ผมทำให้ครับแล้วเจ๊แหม่มจะตีไหมครับ
อืม นี่ นี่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 อันนี้ใครนี่ใครอ๋อเพราะว่าอย่างบี้นี่ถือว่าเป็นชัดเจนในเรื่องสีน้ำเงินเลย
นี่ โชว์ของบี้ แบบว่า ใช่ครับผม
โอ้โห
มีการถอดเสื้อโชว์นมกันด้วยเล็กน้อย
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือโดนฝนเปียกมาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เออ
ตามด้วยแผงหลังที่เต็มไปด้วยเกลื่อนไม่ใช่
<laughs> อืม แต่อย่างบี้นี่คือโหเขาไปแบบไปถึงเกาหลีแล้วแล้วเขา go inter ไปแล้วด้วย
ครับผม ใช่แล้วคือแบบว่าเขาเหมือนกับว่าเป็นจะเรียกว่าแม่ทัพของฝั่งสีน้ำเงินก็ว่าได้เลยระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าเขาแบบว่า มีประสบการณ์สูงมาก
อืม
โอ้โหดูเขาแดนซะก่อน
แล้วคือเต้นนี่ เขาไม่แพ้ใครอยู่แล้วเรื่องการเต้นแน่นอน
แน่นอนครับแล้วผมรู้สึกว่าเขาเต้นเก่งขึ้นด้วยนะตั้งแต่เขากลับมาจากเกาหลีเนี่ย
ใช่ คือตอนแรกก็แบบโคตรเก่งอยู่แล้วนะเออ
ตอนแรกก็เก่งอยู่แล้วนะใช่แต่หลังจากที่แบบไปฝึกฝนอยู่ที่นั่นเขาบอกว่าไปที่นู่นเขาเต้นวันละแบบ5-6
อืม
ชั่วโมงเลยนะครับ
อืมแล้วเกาหลีเขาฝึกกันจริงจังมาก
อ่าฮะ ใช่แล้วคือแบบอยู่แต่ในห้องซ้อมเต้นครับนอนหลับก็ไปประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งแล้วกินข้าวอีกชั่วโมงนึงชั่วโมงซ้อมครับ
อ๋อ ไม่ใช่ ซ้อมเต้นไปเลยเต็มๆ
เขาเต้นเต็มๆเลยแบบกับวงวิกเตอร์ของเขา
เออ โอ้โหก็ได้เห็นไปแบบ
โอ้โห
ว่าสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินของเรา เราเป็นฝั่งสีน้ำเงินใช่ไหมเพิร์ท
ทำไงครับ ได้วันนี้เพื่อนนั่งอยู่ฝั่งสีแดงได้
อ้าวบอกอ๋อวันนี้เราจะเป็นศัตรูกันใช่ไหมครับ
เอ้ยก็มา ดีก็ได้พอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ใช่
เป็นไงสีน้ำเงินสุดยอดจริงๆนะครับก็แต่ว่าเมื่อกี้เราอาจจะเห็นว่ายังขาดไปคนนึงอยู่
โอ้ย สุดยอดอยู่แล้วนะฮะ ใช่แล้วเพราะว่าเขาก็คือตัวแทนของฝั่งสีน้ำเงินปีนี้นั่นเองนั่นก็คือน้องขวัญ KPN 10
ใช่เลย
เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาดูโชว์ของเขาคนเดียวเต็มๆแบบว่าไม่ต้องมีของคนอื่นเลยเอาเป็นของขวัญอย่างเดียวเลย
ใช่ เอาให้เบื่อไปเลย
เฮ้ยไม่ถึงขนาดเบื่อแบบดูให้จูใจจูใจไปเลย
ได้เลยครับงั้นตอนนี้พักกันสักแป๊บหนึ่งเจอกันช่วงหน้ากับ
โอเคครับเดี๋ยว
KPN Live สดแสบซีดติดขอบจอครับ
สดแสบซีดติดขอบจอครับ
I really don't have the time. I've got a one night only.